อ่ะไปโมเมนต์น่ารักน่ารักเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับเกมนี้ครับ มีโมเมนต์น่ารักน่ารักในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของอาร์เซนอลที่ผ่านมาครับวิกตอร์เยเคเรสครับนะฮะก็เคยเรียกว่ามีประเด็นกันมานะ คือ ก่อนหน้านี้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนใช่ป่ะ แล้วไอ้กาเบรียลมากันเยสเนี่ยทำประตูใส่สปอร์ติ้งลิสบอนได้ อย่างที่เราทราบกันเยเคเรสทำท่าเบนนี่ใช่ป่ะ ใส่หน้ากากเบนนี่ใช่ป่ะ ไอ้มากันเยสมันทำท่านี้ ใส่หน้ากากแบทแมนทำท่านี้ใส่หน้ากากแบทแมนนี่ แล้วเมื่อวานเนี้ยพอโยเคเรสยิงได้ใช่ป่ะโยเคเรสมันก็ทำท่าของมันใช่ป่ะส่วนมากันเยสอยู่ข้างหลังมันก็ทำท่านี้เว้ย <laughs> อยู่ในเฟรมเดียวกัน ยังไม่พอคุณยังไม่พอ วิลเลียมซาลิบาทำท่านี้ เขาว่ามันคือท่าของ ใครนะคู่คู่หูแบทแมนอะโรบินโรบินเออมันเลยกลายเป็นเป็นโมเมนต์ที่แบบเฮ้ย นี่คือยังไงเรื่องแบทแมนกันทั้งทั้งทีมแล้วใช่ไหม <laughs> นะอ่ะก็เอาภาพนี้มาฝากกันก็แล้วกันนะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับแสดงให้เห็นสปิริตของทีมอาร์เซนอลนะมีมีโยเกเลสทำท่าดีใจไปรอบหนึ่งยิงประตูแรกนะ ปุ๊บแล้วเหมือนแบบเพื่อนแบบเอ้ย take สอง take สองเดี๋ยวกูขอทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะโอ้เป็นอะไรที่น่ารักมากนะครับ